<laughs> ไหน โอ้ย กระทงลอยกระทง สวัสดีค่ะผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีครับ ไหนนี่ อี เสียงใครมาดังอยู่ข้างบน วันนี้หนูจะไปขายกระทงเหรอลูก วันนี้บิงซูจะไปขายกระทงใช่ป่ะ กระทงมีตั้งสามอันเนาะ อู้ กระทงมีเยอะเลย อันนี้ขายกี่บาทครับ อะ อันนี้ 50 อันนี้อะลูก อันนี้ขายกี่บาท ฮะ 5 บาท 10 บาท เอา อันนี้ขายเท่าไหร่ลูก อันนี้ขายเท่าไหร่ แล้วอันนี้ขายเท่าไหร่นี่ลูก อันนี้ขายเท่าไหร่ อันเล็กๆ อ่ะ อันใหญ่หนูขายเท่าไหร่ เนี่ย อันใหญ่หนูจะขายเท่าไหร่ เนี่ย อันใหญ่เท่าไหร่ลูก กี่บาท ฮะ อันใหญ่กี่บาทครับ อันใหญ่กี่บาทลูก จะขายกี่บาท ฮะ โอ้ วันนี้กับบิงซูจะไปขายกระทงนะครับ แม่ครับ สวัสดีครับ มีใครเข้ามาชมบิงซูบ้างไหมครับ มีใครจะเข้ามาชมบิงซูบ้างไหมเอ่ย วันนี้น้องบิงซูขายกระทงนะครับ เทพพิทักษ์ <laughs> โอ้ย เจ้าไปไสมาพ่อใหญ่ แล้วงานละบ่ แล้วงานละติ <laughs> เทพพิทักษ์ ดูดิ ดูเลย หนูนอนทับแบบนี้มันจะได้ขายเหรอลูก มันก็เสียหายหมดเลยดิลูก นอน นั่งดีๆ นี่ นั่งดีๆ เออ นั่งดีๆ เดี๋ยวจะไปขายกระทงเนี่ย <laughs> มานอนทับกระทงตัวเองหมดเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ขาย 50 อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย ตะเกีย ฮะ ขาย 50 บาท นี่ขายเท่าไหร่ ฮะ โอ้ วันนี้พาบิงซูมาขายกระทงนะคะ ทุกคน